กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ฐิติมาฉายแสงฉะเชิงเทราเขต1พรรคเพื่อไทยค่ะ ท่านประธานคะ วันนี้ขอสไลด์ด้วยค่ะ วันนี้ดิฉันขออภิปรายในเรื่องของเกี่ยวกับสินค้าเกษตรที่ตกต่ำมีราคาที่ตกต่ำขอสไลด์ด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็หน้าถัดไปค่ะเนื่องจากสินค้าเกษตรเนี่ยมีกันมากมายหลายประการด้วยกันนะคะที่ราคาตกต่ำแต่ไม่สามารถที่จะอภิปรายได้หมดดิฉันจึงอยากจะหยิบยกเรื่องราคากุ้งตกต่ำแล้วก็ราคาปลากระพงตกต่ำค่ะ ท่านประธานคะไทยเราเคยเป็นแชมป์โลก สไลด์ถัดไปเลยค่ะเคยเป็นแชมป์โลกในการส่งออกกุ้งเราผลิตได้เยอะเราส่งออกได้เยอะเคยเป็นแชมป์ดูกราฟที่ตัวสูงนะคะปี53แต่พอมาปลายปี54มันเกิดโรคค่ะเกิดโรคขี้ขาวเกิดโรคตายด่วนเกิดโรคตัวแดงดวงขาว มันก็เลย drop ลงไปเรื่อยๆพอปี56เห็นไหมคะกราฟหล่นลงมาอย่างหนักเลย เราเสียแชมป์โลกไป เราเคยมีชื่อเสียงในการผลิตกุ้งเรามีคุณภาพเรามีความปลอดภัยเรามีความสามารถในการที่จะผลิตลูกพันธุ์กุ้งที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดในโลกเรามีแรงงานที่เชี่ยวชาญในการที่จะแปรรูปแต่เราไม่ได้เป็นแชมป์โลกอีกแล้วท่านประธานจากที่บอกว่ามันตกลงไปเนี่ยเรากลายไปเป็นอยู่อันดับที่6ที่7ของโลกซะแล้ว นั่นเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่าเกิดโรคอย่างที่บอกในขณะเดียวกันเราไม่มีทางรักษาไม่มียารักษาเราไม่มีการวิจัยหรือมีก็ไม่รู้แต่ประเทศอินเดียกลับปรับปรุงกุ้ง สายพันธุ์กุ้งที่สามารถทนทานต่อโรคได้ท่านประธาน ทีนี้กุ้งเนี่ยนะคะดิฉันเองไปพบสไลด์ถัดไปเลยค่ะดิฉันไปพบผู้ประกอบการแพกุ้งแล้วก็ผู้เลี้ยงกุ้งไปรับฟังปัญหาของเขาสิ่งที่เขาบ่นมามันคือค่าใช้จ่ายในการปัจจัยการผลิตแน่นอนเรื่องแรกเลยนะคะท่านประธานไฟฟ้า สูงมากน้ำมันในการสูบน้ำเข้าออกบ่อ ค่าขนส่งค่าอาหารกุ้งนี่คือสิ่งที่เขาบ่นแน่นอนพวกเรารับรู้ตรงนี้อยู่แต่ปรากฏว่า เขาหนักกว่านั้นก็คือว่าเขาเจอกับกุ้งนำเข้าจากเอกวาดอร์และอินเดีย ซึ่ง ราคาถูกกว่ามากแล้วก็เอาเข้ามาแพ็คแล้วก็ส่งออกไปต่อท่านประธานคะ เจ้าของแพกุ้งเนี่ยเขาเล่าให้ดิฉันฟัง บอกว่า กุ้งเนี่ยเขารับซื้อกุ้งจากเกษตรกรทุกวัน รับซื้อกุ้งเสร็จแล้วแม่ค้าก็มาซื้อต่อจากเขาแต่ซื้อไม่หมดเพราะฉะนั้นเขาเหลือวันละ700-800 กิโลเอาไปไหนต่อเขาก็ต้องไปขายต่อไปขายที่ไหนขายมหาชัยพอไปขายมหาชัยเจอว่า คนที่ทำธุรกิจเรื่องของห้องเย็นกับแปรรูปบอกว่าเขาเนี่ยมีปริมาณกุ้งเนี่ยเพียงพอที่เขาจะทำมาหากินแล้วที่จะแพ็คแล้วก็ส่งออกต่อเขาจึงไม่ค่อยอยากซื้อกุ้งจากเกษตรกรไทยแพกุ้งเราก็เดือดร้อนสิคะว่าตายแล้วจะทำยังไงกุ้งก็จะแช่เย็นอยู่เดี๋ยวก็คุณภาพไม่ดีจึงโดนกดราคา พอโดนกดราคาแบบนี้เขาก็เสียหายขาดทุนเป็นหมื่นๆบาทกลับบ้านไปพอกลับบ้านไปวันรุ่งขึ้นมีคนมาขายกุ้งเขาอีกเขาโดนขาดทุนไปหยกๆท่านประธานเขาก็ต้องจำเป็นที่จะต้องเอาราคากุ้งที่ต่ำเกษตรกรไทยก็โดนแบบนี้ค่ะท่านประธาน การนำเข้ากุ้งจากเอกวาดอร์แล้วก็อินเดียนั้นถือเป็นการรุกรานอาชีพของพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้ง อย่าง น่าเห็นใจเป็นที่สุดท่านประธานเรื่องต่อไปค่ะภาพต่อไปเลยนะคะปลากระพงตกต่ำ ราคาปลากระพงก็ตกต่ำเช่นเดียวกันปัจจัยการผลิตปัญหานี้เหมือนกันเลยกับกุ้งค่ะไฟฟ้าค่ะน้ำมันค่ะอะไรก็แล้วแต่เหมือนกันและปลากระพงไทยก็ถูกรุกรานจากปลากระพงมาเลเซีย ปรากฏว่าปลากระพงมาเลเซียนั้นราคาถูกกว่าของไทย20 บาททุกชั้นของการขายเช่นสมมุติว่าปลากระพงไทยแบบเป็นๆ ขายที่130 บาทต่อกิโลปลากระพงมาเลเซียที่นำเข้ามาจะเป็น110 บาท ยกตัวอย่าง เพราะนั้นเราก็จะเจอปัญหาอย่างนี้เยอะภาพต่อไปค่ะ อันนี้นะคะคือภาพปลากระพงที่ทะลักเข้ามาแล้วใช้โฟมด้วยนะคะเป็นอันตรายต่อประเทศไทยต่อไปค่ะ ภาพต่อไปค่ะ ภาพต่อไปค่ะ ท่านประธานคะหมูเถื่อน ทำไมดิฉันพูดหมูเถื่อนหมูเถื่อนเนี่ยท่านประธานรู้ไหมเป็นสินค้าที่สามารถทดแทนได้ ปกติหมูราคาถูกกว่ากุ้งกับปลากระพงอยู่แล้วแต่ตอนนี้มีหมูเถื่อนทะลักเข้ามาเพียบเลย นั่นหมายความว่าคนเขาก็บอกว่าเฮ้ยจะไปกินกุ้งกับปลาไหวเหรอขอกินหมูแล้วกันเพราะราคาหมูเถื่อน มันต่ำมากท่านประธานหมูเป็นสินค้าทดแทนและประเทศไทยยังแก้ปัญหานี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นภาพต่อไปค่ะ เนี่ยนะคะไม่ใช่ ทั้งหมดทั้งปวงดิฉันคิดว่าคงมีปัญหาของเรื่องของประโยชน์ของคนที่ทำเรื่องกุ้งเรื่องปลานะคะดิฉันขอเสนออย่างนี้ค่ะท่านประธานขอเสนอว่ารัฐบาลนั้นโดยนายกเศรษฐา ทวีสินนั้นจะต้องรีบเร่งแก้ปัญหาทุกๆเรื่องให้กับเกษตรกรนะคะผู้เลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาอย่างด่วนที่สุดเมื่อ 2-3 สัปดาห์ก่อนดิฉันอภิปรายเรื่องกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรท่านประธานเป็นกองทุนที่สามารถช่วยเหลือเกษตรกรได้มากมายมาตรา 7 บอกไว้ว่าในพรบกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรสามารถจัดหาปัจจัยการผลิตก็ได้จัดหาแหล่งน้ำที่ดินก็ได้ จัดหาเป็นเสถียรภาพราคารับซื้อ รับจำนงจำนำได้หมดเลยนะคะดำเนินการอื่นใดอันอาจจะเกิดประโยชน์ในการผลิตก็ได้หรือดำเนินการในการที่จำเป็นในการที่จะช่วยพี่น้องเกษตรกรให้พ้นภัยหรือผลเสียหายต่างๆของเกษตรกรช่วยได้หมดเลยท่านประธานคะ ทำไม เราถึงไม่ใช้กองทุนสงเคราะห์เกษตรกรให้เป็นประโยชน์มากขึ้นมาตรา 9 ค่ะท่านประธานมาตรา 9 บอกว่าคณะรัฐมนตรีสามารถออกประกาศให้ผู้ส่งออกและผู้นำเข้าต้องเสียค่าธรรมเนียม วันก่อนผู้ชี้แจงเรื่องกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรก็บอกกับดิฉันว่าขอบคุณฐิติมาฉายแสงเนี่ยที่บอกให้ ใช้ค่าธรรมเนียมเพราะเขาจะกลับไปปรึกษาหารือกันท่านประธานคะเพิ่มเติมนะคะ ถ้าอยากจะนำเข้าสินค้าเกษตรอยากจะนำเข้ากุ้งเข้าปลา เก็บค่าธรรมเนียมสิคะให้ค่าธรรมเนียมนั้นมาช่วยให้ราคาสินค้ามันเท่าๆกันท่านประธานคะ กองทุนนี้เมื่อมีเงินเข้ามาเป็นหมื่นหมื่นล้านย่อมจะเอาเงินมาช่วยพี่น้องเกษตรกรได้มากขึ้นถูกต้องไหมคะท่านประธานคะดิฉันอยากจะให้มีการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรโดยการชะลอและก็เพิ่มความยากลำบากในการนำเข้ามาซะหน่อย คุณสุทธิมหาเลาค่ะท่านนายกสมาคมเพาะเลี้ยงปลาทะเลไทยและคณะให้ข้อมูลกับดิฉันว่า กรมประมงและกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเก็บค่าตรวจอะไรตรวจสินค้าทุกล็อตเลยที่นำเข้ามานะคะตรวจแบบเข้มข้นเลย ตรวจแล้วได้ผลลัพธ์ก่อนที่จะให้เข้าสู่ประเทศไม่ใช่ตรวจยังไม่ได้ผลก็เอาเข้าประเทศซะแล้วอันต่อไปนะคะขอให้กระทรวงสาธารณสุขนั้นตรวจเข้มมากขึ้นในเรื่องยาปฏิชีวนะค่ะ ยาปฏิชีวนะก็คือว่า ปลากระพงจากมาเลเซียเนี่ยเขาใช้ยาปฏิชีวนะเยอะมากและก็ใช้แบบไม่มีความรู้ด้วยเพราะฉะนั้นพวกเราผู้บริโภคเราจะติดเรียกว่าเชื้อดื้อยาอันนี้อันตรายจำเป็นที่จะต้องใช้มาตรการพวกนี้แหละค่ะป้องกันเพราะฉะนั้นขอวิงวอนสุดท้ายที่ฉันขอวิงวอนท่านนายกเศรษฐาทวีสินวิงวอนรัฐมนตรีพาณิชย์วิงวอนรัฐมนตรีเกษตรวิงวอนรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศท่านมีศักยภาพเพียงพออยู่แล้วที่จะไปขายสินค้าที่ต่างประเทศได้ นำสินค้ากุ้งปลาเกษตรไปแลกเปลี่ยนเปลี่ยนกับเครื่องบินก็ได้ไปเปลี่ยนกับรถไฟความเร็วสูงก็ได้ท่านทำได้ทั้งนั้นเพื่อช่วยพี่น้องเกษตรกรวิงวอนนะคะขอบพระคุณมากค่ะท่านประธาน
ขอบคุณ